สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
เขาให้เงินมา
ค่ะเช้านี้กะกายทางมาเห็นเพิ่นโลกาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังโลกาสิไปดำนาค่ะพี่น้องค่ะ
ว่าให้แต่เลขบัตรประชาชนแหละเฮ็ดเอารถอะไรก็ได้
<laughs> กางามงามพี่น้อง กางามลกง่ายบ่ ค่ะนี่คือบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาเข้ายามไร่ยามนานะคะพี่น้อง วิวสวยสวยค่ะพี่น้อง หน้าเพิ่นก็จะเป็นพอเพียง เฮ็ดแบบเศรษฐกิจพอเพียงพี่น้อง อืม ปลูกผักปลูกมี นำคันหัวนำคันแท่ ค่ะ พูดมันเคี่ยบักโตนเคี่ยบัก หรือเพิ่น อันนี้ก็แม่นข้าวผายค่ะพี่น้อง ข้าวผายก็งาม เถียงนาเพิ่นโน่นเถียงนาเพิ่นกะ <laughs> โน่นเถียงนาเพิ่นก็ปลูกกล้วยปลูกข่าตะไคร้นะคะเนาะของอยู่ของกิน อ่าที่กินได้ค่ะพี่น้อง นี่ยืนอยู่เทิงถนน เห็นเพิ่นโลกาแล้วโอ้ย เห็นบรรยากาศแล้วมีความสุขหลายพี่น้องก็เลยมาขอถ่าย ขอถ่ายวิดีโอนำเพิ่น สวยงามค่ะพี่น้อง สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่เพิ่นสองคนผัวเมียกำลังโลกาค่ะพี่น้อง ขมักเขม้นโลกามีความสุขหลายค่ะผัวกับเมีย ไปเฮ็ดงานร่วมกันเนาะค่ะเนาะ เป็นครอบครัวที่ มีความสุขแล้วก็อบอุ่น ค่ะพี่น้อง อืม รถก็แล่นผ่านเสียงวื่นๆวันๆเนาะมันอยู่ติดถนนค่ะพี่น้อง กล้าเขาก็งามเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ เขาผายนี่แหละว่ามันกล้าดอกเป็นเขาผายแล้วค่ะเขาเพิ่นหว่านแล้วค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาชมคลิปค่ะขอจบคลิปส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ